นี่คือหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยม พิมพ์นิยม แบบรุ่นแรกนะครับ แบบที่ต้องบอกว่าอย่างนี้หายากมาก คือมีมูลค่าสูงแล้วก็หายากนะครับ สวยๆเนี่ยหลายหลายล้านนะครับ หลายหลายล้านหลักเป็นพระหลักล้านอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ความสวยสวยขนาดไหนนะครับ อ่ะ ผมเชื่อว่าหลายท่าน น่าจะยังไม่เคยเห็นของแท้แล้วก็หลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า อาจจะมีครอบครองอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกให้นะครับว่าดูอย่างไรนะครับ ดูแบบคือดูแล้วเป็นนะดูแล้วรู้เลยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยท่านอาจ จะยังไม่เป็นทันทีนะ แต่ถ้าท่านศึกษาคลิปนี้นะ และดูคลิปนี้นะ ผมว่าท่านน่าจะมาได้สัก 50-60%เลย เดี๋ยวผมจะบอกจุดตำหนิในพิมพ์ทั้งหมดนะครับ ที่มันถูกซ่อนอยู่แล้วผมเชื่อว่าท่านยังไม่เคยรู้จากที่ไหนละกัน แต่ผม